หอปราการจิตรกรรมเฉิงหนานห้องส่วนตัว องครักษ์ของหยินลี่ซิว ซิงอี ฮู้ฮู้ หืม ชิว โอ๊ย หากยังเอาชนะซิงอีไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดคือเจ้าต้องยึดกฎเดินเข้าทางประตู อ๋อ สักวันข้าจะชนะ ซิงอีให้ได้ ทางเจ้ามีข่าวอะไรบ้างล่ะ พี่สีโอนย้ายทหารประจำการของเฉิงหนานแล้ว ดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมเปิดประตูเมืองต้อนรับพี่ ขณะที่ข้ากำลังกลับก็ได้โอนย้ายกองกำลังทหารเฉิงหนาน นี่แสดงว่าเขาต้องการให้ข้าไปเสริมสินะ พี่สี เล็งผลการไกลจริงๆฮะ อ๋อจริงสิ พระสงฆ์คงหมิง ที่หนีออกจากวัดเทียนฉงก่อนหน้านี้ ตามหาจนพบแล้วนะ นอกจากพวกเราแล้ว ยังมีกลุ่มคนอื่น ที่กำลังจับตามองเขาดูแนวโน้มต้องการจะฆ่าเขาล่ะ อืม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเรา ก็ไม่ต้องลงมือเองให้คนถอนตัวกลับมาเสีย ขอรับ พี่หกแต่ไหนแต่ไรไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่ตอนนี้กลับสนใจผู้หญิงของจวนอ่องอี้คนนั้น ท่านน่าจะไม่ไปชอบนางเข้าแล้วหรอกนะ นิงเอ๋อ หรือว่าช่วงนี้เจ้าจะว่างเกินไปเสียแล้ว เอ๊ะ ข้าข้าไม่ว่างเลย ฮะ ใช่แล้ว ได้ยินมาว่าในครั้งนี้พี่หกได้ดาบหลิงเช่ ที่ไว้ป้องกันตัวขององค์หญิง ชิงหยวน อาวุธของผู้หญิงแบบนี้ไม่เหมาะกับพี่หกหรอก มิสู้ ถึงอย่างไรก็เป็นอาวุธที่ยึดมาจากราชวงศ์ชิงหยวน มิสู้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ไม่ดีกว่าหรือ อืม ตระหนี่นัก เสียแรงที่ข้าช่วยทำเรื่องพวกนี้ ครั้งต่อไปข้าจะไม่สนใจเรื่องของ เจิ้งเฉียนวี่อีกแล้ว เฮ้ย ของสามส่วนในห้องเก็บ ทรัพย์สมบัติของเจ้าล้วนเป็นของที่ข้ายึดมาจากศัตรู เจ้าไม่เคยเสียเปรียบเลยไม่ใช่หรือ เออเออ เทศกาลร้อยบุปผาในเดือนหน้า ข้าจะเอาดาบหลิงเช่ไปเป็นของรางวัลสำหรับ ศิลปะการต่อสู้ หากเจ้าอยากได้ก็ต้องเอาชนะ เจิ้งเสียนวี่ให้ได้ ซ่องเฉียนวี่เหรอ ข้าเคยลองทดสอบนางมาก่อนแล้ว ที่แท้นางไม่มีกำลังภายใน แถมยังไม่มีวรยุทธ์ พี่อย่าหาว่าข้ารังแกนางก็แล้วกันนะ อย่าขี้โอนักเลย อ้า ดาบหลิงเช่เป็นของข้าแน่นอนละ ฟิว เออ นายท่าน หน้าต่างบานนี้ ให้ลุงกุยคิดบัญชี เงินค่าสุราของเดือนนี้ ก็รวมเข้าไปด้วย แล้วส่งไปยังจวนขององค์หญิง นางน่าสนใจมากกว่าที่พรรณนาไว้ในรายงานลับเสียอีก อะชิว ใครคิดถึงฉันกันนะ เมืองหลวงเมืองเล็กที่งดงาม อ่า ว่ากันว่าเมืองหลวงรุ่งเรืองเฟื่องฟู ได้มาที่นี่ตั้งนานแล้วแต่ ขลุกตัวอยู่ในบ้านไม่ได้ออกมาดูจริงๆจังๆสักที คุณหนู ของพวกนี้ในจวนของพวกเรามีมากมายแล้วนะเจ้าคะ อืม ข้าไม่ได้คิดจะซื้อแค่อยากดูเฉยๆอ่ะ <laughs> เถอะเอ้ยคุณหนูสามอาวุธในคลังเก็บอาวุธของจวนอ๋อง ส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ท่านอ๋องยึดมาจากราชวงศ์ของแคว้นอื่นทั้งนั้น ของที่นี่ไม่มีคุณค่าพอให้ดูหรอกนะเจ้าคะหึ เจ้าว่าในจวนอ๋องมีอาวุธหายากมากมายเช่นนั้นหรือ อาวุธสมัยใหม่ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว แต่อาวุธของราชวงศ์ในสมัยโบราณ ไม่ใช่ของธรรมดาต้องขอชมสักหน่อยแล้ว อืม คุณหนูไม่สนใจเครื่องประทินโฉม แต่พอเรื่องอาวุธเหตุใดถึงสนใจมากนักล่ะ จวนอ๋องอี้เป็นจวนของแม่ทัพ เหตุใดข้าจะไม่สนใจเรื่องของอาวุธเล่า การมายังโลกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปากหวานก้นเปรี้ยว ไม่เหมือนกับการได้ต่อสู้จริงๆ สนุกกว่าขึ้นตั้งเยอะเลย หากไม่ใช่เพราะเห็นใจเจ้าของร่างเดิมนะ ฉันไปเสียตั้งนานแล้วล่ะ จับตัวไว้ โอ๊ย เออ อ้อ เด็กเวรมึงอาจขโมยของหรือ ฮี เอาของคืนมา เออ ยังจับไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยอีก ตีให้ตายเลย เอ๊ะ ดูจากการหลบหลีก เด็กคนนี้น่าจะรู้วรยุทธ์นะ แต่ไม่ยอมโต้กลับ เป็นเด็กหัวแข็งที่มีความอดทนสูงมากเลย ก็แค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น พวกท่านตั้งสองสามคน หวังทุบตีเขาจนตายมันสมควรแล้วหรือ เหรอ เจ้าอยากยุ่งเรื่องนี้หรือไง ไอ้เด็กสารเลวคนนี้ขโมยขนมปังทอดไปสามชิ้น แถมยังทำให้พวกเราเสียเวลาขายของไปครึ่งวันเลยนะ หากเจ้าชดใช้มาให้สิบตำลึง พวกข้าก็จะไปเดี๋ยวนี้ ขนมปังทอดชิ้นละสามอีแปะ คิดตั้งสิบตำลึงเชียวหรือ เหตุนั้น เหตุใดพวกเจ้าไม่ฉกชิงเสียเองเลยเล่า ถ้าไม่ให้ก็อย่ามายุ่ง ไสหัวไป ราคาขนมแป้งทอดของเจ้า มันหลอกลวงผู้คนน่ะ ฮิ โอ้ยหลิงหลง จ่ายเงินให้เขาหนึ่งตำลึง นี่นางสารเลว กล้าลงมือกับข้าหรือ สามหาว คุณหนูของข้าเป็นถึงบุตรีของจวนอ๋องวี่นะ ข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นคนตระกูลใด จับพวกนางไว้เดี๋ยวนี้ <laughs> ถือว่ามีจวนอัครเสนาสนับสนุน แม้แต่คุณหนูจากจวนอ๋องวี่ก็กล้าลงมือเช่นนั้นหรือ พี่ชายที่เกิดจากอนุภรรยาวา แห่งตระกูลอัครเสนาบดีหลี ถึงกับลงมือกับคุณหนูสามของจวนอ๋องวี่ ละครสนุกสนุกฉากนี้ข้าสนใจอยากดูเสียแล้ว อันที่จริงจนถึงวันนี้แล้วอ๋องวี่กับอัครเสนาบดีหลียังฟาดฟันกันในราชสำนักอยู่เลย อีเห็นแก่หน้าของผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ วันนี้ช่างมันเถอะพวกเราถอย มีคนคนนี้อยู่ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม องค์ชาย ฉุนหวัง หยินลี่จิน น้องชายคนที่เก้าของฮ่องเต้นั่นเอง ตอนอายุสิบห้าปีเป็นผู้นำกองทัพเข้าปราบปรามผู้รุกรานแคว้นลู่หยวน จึงมีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นมา ช่วยเจ้าจากวงล้อมแล้ว แม้แต่คำขอบคุณสักนิดก็ไม่มีหรือ มิน่าเล่า สนมจือถึงได้แผลงฤทธิ์ไปทั่ววังหลัง ที่แท้ตระกูลของจวนอ๋องวี่สอนกันมาแบบนี้นี่เอง ขอบคุณองค์ชายฉุนหวัง เจ้ารู้จักข้าหรือ ก็ไม่เชิงเจ้าค่ะ แค่ได้ยินมาเยอะเท่านั้นเอง คนที่ใส่ชุดสีขาวได้สง่า งามดุจดั่งเทพเช่นนี้ ก็น่าจะมีแค่องค์ชายฉุนหวังคนเดียวเท่านั้น น่าสนใจนะ เพิ่งกลับมาไม่กี่วัน ก็รู้จักข้าขนาดนี้แล้ว เจ้าคงไม่น่าจะชอบข้าเข้าแล้วหรอกนะ บุคคลสูงส่งอย่างองค์ชายฉุนหวัง ใช่ว่านึกจะชอบก็ชอบได้เสียเมื่อไหร่กัน ด้วยที่บิดาเป็นแม่ทัพ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ชายฉุนหวัง ราชาแห่งสงครามมาไม่น้อยเลย ชอบกับแม่แกนะสิเฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ช่างเฉียนวี่เพิ่งกลับมาเมืองหลวง หากไม่นับ วัดเทียนฉงนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมา ทำไมเขาถึงรู้จักได้ล่ะ เจ้าพูดเช่นนี้ ข้ากลับรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะ เอ๊ะ ความจริงแล้วข้าสนใจในตัวเจ้ามากเลยล่ะ ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม หยินหลี่จินมักชอบหยอกล้อสาวๆ ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงสักเท่าไหร่ที่หลงเสน่ห์รูปร่างหน้าตานี้ของเขา และตกอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความชื่นชมจากองค์ชาย อาจเพราะเติบโตในชนบททำให้มีนิสัยที่รักอิสระและดื้อรั้นกว่าหญิง สาวที่สง่างามอยู่ไม่น้อย จึงทำให้องค์ชายรู้สึก สดชื่นก็เท่านั้นเองเจ้าค่ะ ที่แท้ก็ฉลาดไม่เบา ข้ายิ่งรู้สึกว่าชอบเจ้าเข้าแล้วจริงๆ แต่น่าเสียดายที่ อืม ช่างเถอะ ข้ายังมีกิจธุระที่ต้องทำ ของขวัญขอบคุณของเจ้า ค่อยมาเอาวันหลังนะ อืม แต่น่าเสียดายที่ นี่ก็หมายความว่าเขาบังคับเรา ไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างสินะ หนูและเด็กคนนี้ เอ๊ะ อาหารที่เจ้ากอดไว้พวกนั้นกินไม่ได้แล้วมันเปื้อนดินเสียแล้ว เจ้าเอาอันนี้ไปเถอะ เออ เจ้าชื่ออะไรแล้วครอบครัวเจ้าล่ะ ข้าชื่อไคมาไม่มีครอบครัวนะ แต่ อืม เอ๊ะ ถึงแม้ว่าสุนัขเหล่านี้ผอมจนหนังหุ้มกระดูกแต่กลับได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ในค่ายฝึกอบรมสายลับในชาติที่แล้ว ทีมเขี้ยวหมาป่าเชี่ยวชาญการฝึกสุนัขทหาร เด็กคนนี้ดูเหมือนกัปตันทีมในตอนนั้นจริงๆ ถ้าให้เจ้าไปจวนอ๋องวี่กับข้า เจ้าเต็มใจหรือไม่นะ เหรอ?